เมื่อเราได้สวดมนต์อุชาพระรัตนตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แนวมุง่งตรองถ่นทางอริพา,านกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาเดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ขมือข้างขวาจะดนิ้วหัวมือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าทักพอสบายๆหลับตาของเราเบาเบา คอดูพ่อสบายยคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับนะจ๊ะคือหลับตาพ่อสบายบายไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะเหมือนปลือปลือตานิดนิด แล้วก็ผ่านคลายคลามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายตรงนี้อย่ามองข้ามนะจ๊ะต้องปรับถ้านั่งให้ถูกส่วนร่างกายต้องผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวเลย แล้วก็ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่อให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของเรื่องธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครูหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะเราจะต้องปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดใจให้นิ่งนิ่งนุ่มนุมเบาเบาสบายผ่อนคลายที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือซึ่งเป็นที่พระสมมาสมุริชาทุกรลองเสด็จไปสู่อายะนะนิพพานโดยมีจุดเริ่มตอนทิน่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ ใช่ท่านจะน,นิ่งอย่างเดียวเมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วจะน,นิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเ,เรื่องจะไปเป็นสาระแก่นสารของชีวิตดับทุกข์ไม่ได้แถมมีแต่เรื่องปัญหาวุ่นวายทำให้ชีวิตทุกข์ทรมานซ้ำๆๆซ,ซากๆ ในช่วงการเวียนว่ายได้เกิดในภพทั้งสามนี้เนี่ยโดยเฉพาะภพสุดท้ายเนี่ยท่านก็เกิดความเบื่อหน่ายชีวิตแบบนั้นแบบคฤหัสเกิดประโยชน์อะไรพระท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งใจของท่านก็จะมานิ่งอยู่ที่สรงนี้สูงกลางกายตานที่เจ็ด ทุกพระองค์เลยไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียวจะเป็นพระสัพพัญญุปริจ้าพระปัจเจกพุทธ,ธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายซึ่งแต่เดิมก็เป็นพุทุชนคนธรรมดาเหมือนพวกเรานี่แหละแต่ทางกรสั่งส,งสมบุญบารมีซ้ำ ลรามีสามสิบทัดเต็มเปี่ยมแล้วเนีย่ยใช่ท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้พอถูกส่วนก็เคลื่อนกับไปสู่ภายในใคล้ายๆคกับใจจะเคลื่อนออกจากกายมนุษย์หยาบไปสู่ที่โล่งกว้างเหมือนยานอาวกาศออกจากโลกไปสู่อวกาศอย่างนั้นแหละ พราะฉะนั้นใจกจะนิ่งแล้วก็หล่นเข้าไปตกศูนเข้าไปสู่ภายในแล้วก็จะมีดวงทำลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างน้อยก,ก็ใสเหมือนกับน,น้ำใสๆเหมือนน้ำแข็งบ้างใส เหมือนกระจกบ,บ้างใสเหมือนกับเพชรบ้างหรือ,อยิ่งกว่านี้เนี่ยกลมกรอบตัวเหมือนดวงแก้วที่เจริญในแล้วอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าของเราอย่างนั้นอ่ะบน้องฟ้า ย่างกลางกัคขนาพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญย่างใหญ่กัคคณาพระอาทิตยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่วาสัยเย็นเหมันแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ นี่แค่เป็นคำก็ออปมาเท่านั้นแต่ความจริงมันสว่างไม่มีอะไรที่จะเทียบได้แล้วและก็ใสยเย็นตายเย็นใจมาพร,ร้อมกับความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนก็เป็นความสุขที่ ท่านเหล่านั้นก็ไม่เคยเจอมาก่อนแม้ว่าจะเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิมีสมบัติจกักรพรรดิจะไม่ได้การมาสุขทั้งหลายแต่ก็ไม่เคยให้ความสุขหรือความพึงพอใจในขนาดที่เป็นความสุขที่ไม่มีขอบเขต มาเพราะความบริสุทธิ์ของใจที่เ,ลเกลี้ยกลาาจากอุปกเกเลทั้งหลายจากนิวรณ์ทั้งห้า mm hmm. คือเรื่องแบบโลกโลกมันหลุดหมดเลย mm hmm. จะมีความสุขสดชื่นเ mm hmm. บิกบาน mm hmm. มีชีวิชีวา และใจก็จะตั้งมัน่นตั้งมั่นนิ่งแน่นไม่สัดสายไม่กระจายไปที่อื่นจะก่อตัวฟอร์มตัวเป็นดวงใสๆแล้วก็ยึดนิ่งลงไปตรงกลาง กลางดวงใสๆซ mm hmm. ึ่งท่านเรียกว่าดวงปฐมมมักปฐมมมักในดวงธรรมานุปสัสสนาสิปทานจะอยู่ตรงนี้แหละนิ่งใส mm hmm. บริสุทธิ์อริยมรรคมารวมประชุมกันตรงนี้เป็นมขะสมังคี โร่เงินหันนิ่งถูกส่วนใจเขเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอีกระดับละเอียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในแนวดิ่งลงไปแต่ขยายไปรอบตัวแล้วก็ไปเห็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่ ภายในที่สลับซับซ้อนกันเป็นชั้นชั้นกันไปตั้งแต่ดวงธรรมในดวงธรรมคือดวงศีลสมาธิปัญญาบุตรบุติยาณทตสนะที่ซับซ้อนกันอยู่ภายในและข้ามีกายในกายซ้อนซ้อนกันอยู่ เป็นชีวิตภายในที่ประเสริฐเลิศก,กว่าชีวิตภายนอกอยู่ในอริยบทของสมาธิอันหน้าออกไปทางดียครับตัวของเราเนีแหละเป็นกายในกาย กายในกายภายนอกแล้วก็มีกายในกายภายใน,ใน,ใน,ในสวนซ้อนกันอยู่กายภายนอกจึงเปรียบเสมือนเปลือกหรือบ้านเรือนให้กายภายในอาศัยอยู่แล้วาากระจ่างก็เป็นเปลือกเป็นแก่นเข้าไปเป็นชั้นๆครับ ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียดที่ซ <chodzi> ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ใหญกายทิพย์ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียดกายรูปภพซ้อนอยู่ในกลางของกายทิพย์กายรูปภพก็ซ้อนอยู่กลางกายรูปภพกายทรมโคตรภูซ้อนอยู่ในกลางกายรูปภพ กายทมปัสโสดาบันซอนอยู่ในกลางกายทมโคตรภูกายทรระศกิทาคามีก็ซ้อนอยู่ในกลางกายทมปัสโสดาบันกายทมพระอนาคามีซ้อนอยู่ในกลางกายทรระสกริตคามีกายทมพระอรหันตสซ้อนอยู่ในกลางกายทม พระราคามีซ้อนกันเป็นยันชันกันไปเป็นคู่คู่มีกายหยาบมีกายละเอียดเด่นกายมนุษย์หยาบกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์หยาบทิพย์ละเอียดเป็นก็คู่กันไปอย่างเนี้ยซ้อนๆโครมแล้วได้สิบแปดกายทางมรรคผลนิพพานเนี่ยเขาเดินกันอย่างดี เขาทำกันอย่างนี้พระสมมาสุจ้จ้าพระราหัตทั้งหลายท่านทำแบบนี้จนกระทั่งไปถึงกายสุดท้ายที่หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลายกิเลสอาสวะในตะกูลความโลภโกรธหลงอะไรต่างๆที่มีชื่อเรียก แตกต่างกันไปตามความหยาบและละเอียดของกิเลสนั้น,นถูกขจัดไปจนหมดสิ้นสิ้นเชื่อไม่เหลือเศษคือเหลือแต่กายสามอราัตผลหน้าตักยี่สิบวอสูงยี่สิบวอเป็นกายที่หลุด พ้นจากกรอบวิชาเทพยามารบังคับให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสามบนเวียนกันอย่างแบบผู้ไม่มีความรู้เลยที่เรียกว่าอวิชชาครอบงำอยู่ไม่รู้เรื่องรางวความเป็นจริงของชีวิต แบบผู้ไม่รู้อะไรเลยเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในภพทั้งสามคือกามาพบรุประพบอารูปภพบวนเวียนอย่างนี้ซ้ำซ้ำจักซักชีวิตในสังสารวัตรมีภยไยพระพยามาเอากฎแห่งกรรมมาบังคับส่งสอดละเอียดเอาคิเลส บังคับให้มนุษย์สร้างกรรมแล้วก็มีวิบากกรรมเป็นผลมีภพภูมิรองรับแล้วก็ครอบด้วยอวิชชาก,ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยกระทั่งรู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยแต่หาผู้รู้ได้ยากหรือแสวงหาความรู้ที่จะทำให้รู้แจง้งก็ได้ยาก จึงเวียนตายเวียนเกิดกันอยู่ในบทั้งสามกระทั่งได้มีการมาเกิดขึ้นของพระสมมติริบเจ้าซึ่งแต่เดิมก็เป็นบุตรชนคนม,มีกิเลสนาะปัญญาหยาบเช่นเดียวกับเราเนี่แหละแต่ค่อยๆสั่งสมบุญบาร,รมีพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ นับพบนับชาไม่ท้วนโดยมีมโนปณิธานอย่าง,นงแน่วแน่ที่จะเป็นพระสมมัทุเธเจา้าคืออยากจะค้นพบวิธีการที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายแต่เกิดในภพทั้งสามนี้แล้วก็หลุดออกจากกรอบวิชานี้เนี่ยด้วยตัวพระองค์เอง เมื่อพบแล้วมรุธรรมแล้วพิสูจน์ได้แล้วแจ่มแจ้งแล้วก็จะนำมาถ่ายทอดแกสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อจะได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะนับทุกข์ได้พ้นจากภัยในวตาสงสารเจตีกับพระองค์ได้ พรฉะจา้นทางมรรคผลนิพพานเนี่ยมีอยู่แล้วในตัวของเราไม่ได้อยู่นอกตัวคำว่นานิพพานนปัจโยตุเนี่ยจึงไม่ควรจะขาดหายจากโลกใบนี้ไปเป็นเป้าหมายอันสูงสุดของท่านผูุ้้ธแจง้งเห็นแจง้แจงแทงตลอดทั้งหลายก็ตั้งเป้าหมายอย่างนั้น ส่วนการจะไปก็ต้องค่อยๆสั่งสมบุญกันไปสักวันหนึ่งเมื่อมรรมีเต็มเปี่ยมแล้วก็หลุดพ้นได้จากภพสามก็มีอายตนานิพานรองรับผู้ที่หลุดจากภพทั้งสามจากวตาสงสารนี้อายตนานิพานนั้นมีอยู่ เป็นที่อยู่ของธรรมกายอราัาตผลนา2ักยี่สิบบ่อสูงยี่สิบบ่ใสบริสุทธิ์ไม่มีกิจอย่างอื่นที่จะต้องทำนอกจากคอนดีโลสมาบัติสงบนิ่งอยู่ภายในความรู้นี้มีเฉพาะในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาแต่จะมีวาสนาหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการให้โอกาสตัวเองเนี่ยมาฝึกตนทนหิวบ่มเพนทบะฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่ง ในตำแหน่งเดียวกับที่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทุกลง่งตัดสรุธรรมเราก็สามารถบรรลุธรรมตามได้ตามกำลังแห่งบุญบาร,รมีของเราที่ได้สั่งสมมาอย่างน้อยก็ได้เข้าถึงความสุขภายในเข้าถึงที่พึ่งภายในที่แท้จริง ได้รู้จักทีิพึงที่แท้จริงคืออะไรมีลักษณะอย่างไรจะได้ไม่โดนดาวดือทำตามเขาแบบผู้ไม่รู้ทั้งหลายในยามที่ชีวิตมีความทุกข์ประสบความทุกข์ประสบปัญหาต่างๆที่ผู้รู้ทั้งหลายไปแสวงหาภูเขาบ้างสัตว์ประหลาดต่างๆบ้าง มันมากล่างไม้พูเขาเรากาอะไรต่างๆก็วายกันไปเรื่อยๆเรื่องของไม่รู้หรือสมมุติสร้างเทพเจ้าขึ้นมาว่ามีลักษณะอย่างนี้ชื่ออย่างนี้แต่เคารพตับถือและจะช่วยเรา,เาให้พ้นทุกได้เป็นเทพเจ้าหรือพระเจ้าที่มนุษย์สร้างซึ่งตรงข้ามกับ ที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ความจริงมนุษย์สร้างพราะชีวิตมีทุกขอย่างหาที่พึ่งแต่็แล้วมันก็เลื่อนลอยชีวิตก็ยังมีความทุกข์อยู่ก็หาทางปลอบใจตัวเองว่าเป็นบททดสอบบ้างเป็นความประสงค์ของเทพเจ้าองค์นั้นองค์นี้บ้างคือไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร แต่ความจริงชีวิตมีทางออกเพราะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงอยู่ภายในของกายมนุษย์ทุกทุกคนในโลกในตำแหน่งเดียวกันเลยคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้แก่พระธรรมกายในตัวที่ใสบริสุทธิ์เกินความใสใดๆในโลก ที่อาจจะเทียบได้แค่คำว่ารัตนะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วจึงเรียกว่าพุทธรัตนะและในกลางพุทธรัตนะก็จะมีธรรมรัตนะเป็นกลางแห่งความรู้ที่ถูกต้องสมบูรณ์อยู่ในตัวกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังกรัตนะที่ซ้อนกันอยู่ รัตนทั้งสามอยู่ภายในตัวของเราได้เองในตำแหน่งเดียวกันคือโซนกลางกายฐานที่เจ็ดของมนุษย์ทุกคนในโลกต่างแต่ว่าไม่รู้ว่ามีมาเมื่อไม่รู้ก็แสวงหาที่พึ่งไปตามความเข้าใจตามรถที่ิโองตัวหรือประสบปัญหาชีวิตก็หาทางกลาย คลี่คลายปัญหาเห็นเขาทำกันยังไงเนี่ยก็ทำตามกันไปเหมือนคาเมืองตามบมอก,ก็ควักลูกเดตาทิ้งตามกันไปเช่นไปดื่มน้ำเมาดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการมันไดเป็นต้นให้มันเพลินเพลินกลบทุกข์ไปโจกกรล้งโจกล่าวแต่เป็นวิธีการแก้ปัญหาชีวิตด้วยการสร้างปัญหาชีวิต ชีวิตคือจึงมีความทุกข์ทรมานไม่อาจที่จะดับทุกข์ได้และยิ่งละจากโลกนี้ไปแล้วยิ่งทุกข์ทรมานหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นวันนี้ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญมีวาสนาที่โอกาสตัวเองมาฝึกใจให้หยุดนิ่งเรารู้ว่าตำแหน่งที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงของเรานั้นอยู่ภายในตัวของเรามรรคผลนิพพานเวลาสม,มัยเป็นอากาลิโกก็อยู่ในตัวของเราในตำแหน่งฐานที่เจ็ดศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเมื่อเรารู้อย่างนี้ต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ทีศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดยกำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมาคือสร้างภาพทางใจเป็นแลนด์มาร์คเป็นเครื่องหมายที่ยึดที่เกาะของใจเราว่าตรงนี้ที่กลางท้องตรงนี้คือตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานิจดให้กกำหนดเป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งที่ใสๆ หรือก้อนน้ำแข็งสักก้อนหนึ่งที่ใสๆหรือองค์พระพุทธรูปที่เราเคารพกราบไหว้บูาชาทุกวันไว้ในตำแหน่งนี้ไล้จะหรือจะไม่น,นึกอะไรเลยก็ได้แต่เรามั่นใจว่าใจเราจะไม่ฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่นแล้วก็ค่อยๆบัรจง วางน้ำหนักใจของเราอย่างนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆอย่าอยากเห็นจนเกินไปอย่าตั้งใจเกินไปนะจ๊ะพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังล้วคองใจกันไปอย่างนี้เลยจ้ะเรื่อยไปเลยจนกว่าใจจะหยุดนิ่งชาวเนออากาศกำลังสดชื่นแจ่มใสเย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกทุกคนซึ่งเป็นผู้มีบุญจะได้ประกอบความเบียนให้กล่นกล้าถูกหลักวิชาของพระสัมมอสมบุทรเจ้าก็ให้แต่งใจประคับประคองใจกันไปขอให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการกล่าวถึงพระธรรมกายในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่าง นั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ